รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ตังค่ะ
น้องไอซ์ครับ
กับรายการ CEO ซี้ปึ๊กค่ะ
ซีเปอร์ครับ
พี่ตังพาไอมาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
สถานที่นี้อาจจะไม่เหมาะกับคนสวยๆยังไง แต่รถสวยๆของไอเนี่ยต้องการ
อืม
service หรือเปล่า
โอ้ต้องการ
ต้องการเปลี่ยนยางต้องการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
อุ๊ยสำคัญจำเป็นหมดเลย
เรียกว่าคุณสมบัติเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่สุดของดีสโตน
หรอ
ก็เลยจะพาไอซ์กับคุณผู้ชมไปพบกับกรรมการผู้จัดการรวมกลุ่มบริษัทดีสโตนจำกัดนะครับ
ค่ะ
คุณเกริกวงศาอริยวานิชครับ
อืม
ไป
เป็นสัญชาติไทยด้วยใช่ไหมคะ
ยางสัญชาติไทยล้วนๆ 100% ที่สำคัญ
หรอ แล้วดีหรือเปล่า
เดี๋ยวไปคุยแล้วจะเชื่อเอง
โอเค งั้นไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ต้องบอกว่า
ค่ะ
D-Stone S1 ถือเป็น outlet ที่เป็นโมเดลต้นแบบที่น่าจะใช้เป็นต้นแบบในการขยายกิจการต่อๆไปของ D-Stone นะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับกรรมการผู้จัดการบริษัท D-Stone กลุ่ม D-Stone นะจำกัด
ค่ะ
ช่วงนี้ไปพบกับกรรมการผู้จัดการเลยครับสวัสดีครับเกิดครับ
สวัสดีค่ะคุณเกริก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
มา
อืม
ผมก็ร่ายยาวเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวเนี่ยชื่นชม เพราะว่ารู้ว่าเป็นยางสัญชาติไทยล้วนๆเนี่ย
ครับ
อันนี้ต้องช่วยกันดันต้องช่วยสนับสนุนนะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเราจะเห็นสมมติต่างชาติจะมาตั้งโรงงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็ผลิตออกแล้วก็ส่งไปใน regional หรือแม้แต่ทั่วโลกก็ตามแต่นี่ดีสโตนเนี่ยทำยังไงให้40
ค่ะ
ปีและยังดำรงความเป็นสัญชาติไทยล้วนๆเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยทางกลุ่มบริษัทดีสโตนเองเนี่ยก็ก่อตั้งนะฮะโดยคุณพ่อของผมก็คือคุณสุวิทย์วงศาริยวานิชนะครับซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ณตอนนั้นเนี่ยเราก็มองว่า เราจะทำธุรกิจอะไรดีเนาะเสร็จ
อืม
ค่ะ
แล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเป็นผู้ผลิตยางธรรมชาติอันดับหนึ่งของโลก
อืม
ค่ะ
นะฮะคือเราไม่ต้องพึ่งต่างประเทศในเรื่องของ
อืม
วัตถุดิบและเราสบายใจไปอย่างหนึ่ง
อ่า ครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าในส่วนของโน้ตฮาวหรือว่าวิธีการผลิตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ยังเป็นผู้ที่ยังไม่ก้าวหน้าในส่วนของเทคโนโลยี
อืม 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 ครับ
เราก็เลยจำเป็นจะต้อง ว่าจ้างนะฮะผู้ชำนาญการช่างเทคนิคนะฮะนักวิทยาศาสตร์จากต่างประเทศเข้ามาร่วมงานกัน
อืม ครับ ครับ อืม
นะฮะเมื่อ 40 ปีที่แล้วเพื่อที่จะมาสร้างเทคโนโลยีสร้างวิธีการผลิตมา
ครับ อืม
ค่ะ
เลือกเครื่องจักรมาสอนบุคลากรว่าเราจะต้องผลิตอย่างไรยังไงให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพ
อืม อืม
อืม
นะฮะ
อืม
และสิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นเนี่ยเราเองก็ได้มีการ ทุ่มทางด้าน บุคลากร
อืม
ทางด้าน HR นะครับแล้วก็เรื่องของ
อืม
R&D ก็คือการวิจัยและพัฒนาเพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้
อืม อืม
จากผู้ที่เป็นผู้ชำนาญการตรงนี้เนี่ย
ครับ
ถ่ายทอดมาสู่บุคลากรของเราเพื่อ
ครับ
เราจะได้นำความรู้ตรงนี้เนี่ยมาต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะ
อืม
อืม
แสดงว่าดีสโตนเนี่ย เป็นบริษัทชั้นนำต้องบอกว่าชั้นนำในเรื่องของคิดแบบ มอง global มองทั้งโลก
ทันสมัย อืม
เพราะว่า R&D เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่มี
ครับ
R&D ตัวนี้เราไม่สามารถที่จะยืนด้วย บนขาเราเองได้
ครับผม
ในการที่จะพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือแม้จะเข้าถึงจิตใจของ
ครับผม ครับผม
ผู้ใช้เนี่ย
คือเราต้องมองให้ออกว่า
อืม
เรา จะทำอะไรอย่างไรเรามีเป้าหมายแบบไหนยังไงบ้าง
อืม อืม
จากอดีตสู่ปัจจุบัน โลกของยานยนต์ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับยางรถยนต์ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยและแข็งแรง อีกทั้งรูปลักษณ์ที่ดูโดดเด่นและสวยงาม ได้มาตรฐานสากล จากความต้องการของผู้บริโภคทั่วโลก อุตสาหกรรมยานยนต์ได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้ยางรถยนต์ได้รับการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เพื่อตอบสนองผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องเช่นกัน
งั้นขอถามเผื่อคนทางบ้านหรือไอซ์เนี่ยบางทีที่ยังแบบไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจะซื้อยางล้อรถเนี่ยทำไมต้องเป็นยี่ห้ออะไรแล้วเทคโนโลยีมันแตกต่างกันยังไงแล้วมันมีการพัฒนาอะไรยังไงบ้างค่ะบอกจุดเด่นของดีสโตนหน่อยได้ไหมคะ
อืม อืม อืม
คือยางดีโซนเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเนี่ย ทำทุกอย่างเนี่ยบนมาตรฐาน
อืม
ยางเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่ามาตรฐาน World Class Standard อ่ะนั่นแหละ
World Class Standard เพราะว่าการที่เราจะออกแบบผลิตภัณฑ์มาสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
มันมีมาตรฐานกำหนด
ค่ะ
อืม
ว่ายางเนี่ยจะต้องมีขนาดเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ขนาดสูงเท่าไหร่นะฮะแล้วก็จะต้องมีการทดสอบอย่างไรบ้างเพื่อให้ผ่านมาตรฐานนั้นๆ
อืม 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 อืม
และผู้ผลิตเองก็จำเป็นจะต้อง เผื่อเรียกว่า safety factor อย่างน้อยเนี่ย3เท่านะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยดำเนินตามไปตรงนี้เนี่ยนั้นผลิตภัณฑ์ก็จะมีการออกแบบที่ดีอยู่แล้ว
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ที่เหลือนอกจากนั้นคือการควบคุมให้มีความสม่ำเสมอ
ครับ อืม
ซึ่งทางดีโซเราเองเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่า ยางเนี่ย ชื่อเสียงก็ระดับหนึ่งแต่สำคัญแล้วเนี่ยคุณภาพจะเป็นตัวกำหนด
ค่ะ
ผู้ที่ลองใช้จริงเนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่ตอบได้ว่ามันใช้ดีหรือไม่ดี ดังนั้นเราก็ทุ่มมาที่คุณภาพของตัวสินค้านะฮะเราพยายามทำให้ตัวสินค้าเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีจริง ๆ พอเขาได้ใช้จริง ๆ มันเกิดการพูดแบบปากต่อปากแนะนำว่า เราจุดเด่นของเราคือเรามีคุณภาพดี ที่สำคัญราคาจับต้องได้ไม่แพงจนเกินไป
ค่ะ
บริษัทดีสโตนจำกัด ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2520 ด้วยทุนจดทะเบียน 240 ล้านบาท ได้ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยการมองการไกลในตลาดอุตสาหกรรมยาง ที่ขณะนั้นมีผู้ประกอบการจากต่างชาติเพียงไม่กี่ราย ในการผูกขาดตลาดการผลิตยางรถยนต์ในประเทศไทย ดีสโตนจึงได้ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ต้องการจะผลิตยางที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นอีกทางเลือกให้แก่ลูกค้าภายในประเทศ ด้วยหลักการในการทำธุรกิจที่ว่า มุ่งมั่นผลิตสินค้าให้ได้คุณภาพ ในราคาที่สมเหตุผล ด้วยเทคโนโลยีมาตรฐานสากล เพื่อผลิตยางรถยนต์ที่มีคุณภาพสูงในราคาคนไทย
แล้วปัจจุบันการผลิตล่ะคะ เพียงพอกับผู้บริโภคแค่ไหนคะ
ตอนนี้เนี่ยเรามีการขยายกำลังการผลิตเพราะว่าเรามีการทำ business plan หรือว่ามีการทำแผนธุรกิจนะฮะซึ่งการตอนนี้เนี่ยเรามองไปข้างหน้าเนี่ยอย่างน้อย 5 ปี เรามองไปถึง range ประมาณ 10 ปีนะฮะซึ่งเราได้มีการขยายธุรกิจขยายกำลังการผลิต
ค่ะ
ล่วงหน้ารอไว้ 10 ปีข้างหน้าเรียบร้อย
อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยเรามีการ เรียกว่ามีความสามารถในการที่จะขยายธุรกิจเนี่ยมากๆเลยตอนนี้ครับ
ถ้าจะบอกคุณผู้ชมตอนนี้ว่ายางดีสโตนสัญชาติไทยเนี่ยไม่ได้แพ้ใครเนี่ย เราคิดว่าอะไรคือจุดแข็งของเราในการที่จะพูดถึงว่าคู่แข่งที่เกิดที่มีอยู่ในตลาดทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่ายญี่ปุ่นค่ายเยอรมันค่ายอเมริกา
ครับผม
อืม
เรา มีวัตถุดิบชั้นเลิศ
อืม
เรามีบุคลากรชั้นเลิศเรามีความตั้งใจจริงในการทำ
อืม
ตรงนี้เนี่ยคือจุดแข็งที่สุดของเราเพราะว่าเรานำวัตถุดิบชั้นเลิศ
ครับ อืม
นำบุคลากรชั้นเลิศ
อืม
นำความตั้งใจจริงนะฮะในการที่จะมารวมผสมผสานกันเพื่อที่จะออกมาเป็นวิธีการในการทำให้เกิดความสม่ำเสมอ
อืม อืม อืม
เกิดสิ่งที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสินค้าคุณภาพดี
อืม
ค่ะ
นะครับผม
เรียกว่าได้ world class standard แล้วก็ราคาย่อมเยาวกว่า why not
ค่ะ
ครับผม
จากความมุ่งมั่นและพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้บริษัทดีสโตนจำกัด เป็นที่ยอมรับจากผู้บริโภค ด้วยกำลังการผลิตมากกว่าปีละ 150,000 ตัน เป็นมูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาทต่อปี หนึ่งในความสำเร็จดังกล่าว เพราะประเทศไทยเป็นผู้นำในด้านการผลิตและส่งออกยางพาราคุณภาพดีแห่งหนึ่งของโลก จึงทำให้ดีสโตนมีวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงมาใช้ในการผลิต
ดีสโตนมาถึง 40 ปีแล้วมีปัญหาอะไรบ้างที่เคยเกิดขึ้นเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมคะ
ในส่วนของปัญหาเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเกิดในช่วงแรกๆนะฮะในการบริหารในช่วงแรกๆที่เรายังไม่ได้มี
อืม
รูปแบบที่ทันสมัยยังไม่ได้มีการวางแผนอย่าง ที่ดีรวมถึงแผนนั้นๆเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการยอมรับจากบุคลากรในองค์กรด้วยเพราะบางทีเนี่ยแผนเนี่ยถูกกำหนดโดยผู้บริหารคนเดียว
อืม อืม
เจ้าของคิดว่าจะทำแบบนี้
อืม
แล้วก็คิดว่าอาจจะทำแบบนี้แต่ ทีมงานไม่เข้าใจนะฮะก็ไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ออกมาดีได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยอุปสรรคของเราคือการสื่อสาร
อื
การที่จะทำให้คนเราเนี่ยเข้าใจว่าเรามีเป้าหมายอย่างไร
ม
เราต้องการที่จะขยับไปทางไหน จากผู้บริหารลงไปสู่พนักงาน
อืม
จากพนักงานยังต้องส่งต่อไปยังคู่ค้า
อืม
คู่ค้าเองก็ต้องเข้าใจเราว่า
ค่ะ
อืม
เราอยากมุ่งหน้าไปทางไหน
อืม
สมมุติเราอยากจะให้เดินไปทางนี้แต่คู่ค้าของเราไม่เดินไปตามที่เราบอกก็มีปัญหาอีกดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการสื่อสารก็เป็นปัญหาที่มีมาโดยตลอดแล้วเราก็ปรับปรุงมาโดยตลอด
อืม ครับ ครับ ครับ
ครับ
Market segment เรามุ่งไปตรงไหน
คือเรามุ่งตัวเราเนี่ยเป็น value product
อืม
นะฮะคำว่า value product คืออันดับหนึ่งเลยคือ premium product
อืม
ค่ะ
คือ สร้างความเชื่อมั่นมากๆราคาไม่สน
ครับ อ่า
นะ value product ก็คือ คุณภาพเปรียบเทียบกับราคาแล้วคุณภาพต้อง
อายุการใช้งาน
ได้ในสิ่งคือจ่ายไปเท่านี้ได้ในสิ่งที่ตอบกลับมาคุ้มค่า
อืม
ค่ะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น budget product ก็คือราคาเน้นที่ราคาคุณภาพไม่สนขอให้อยู่ในราคาที่จ่ายได้เอาโอเค
อ่า อืม อืม
งั้นเราก็จะพยายาม segment ตัวเราให้เป็น value product
อ่าโอเคอยู่พรีเมียม
นะฮะก็คือพยายามเป็น value product และพยายามที่จะกระเถิบให้มันมีความใกล้เคียงกับ premium มากที่สุด
อืม
นะฮะ
แต่ราคาเรียกว่าจับต้องได้เรียกว่า economical กว่า
จับต้องได้ ถูกต้องใช่
ถูกกว่า
กลุ่มบริษัทดีสโตน กลุ่มบริษัทผู้ผลิตยางรถยนต์ของคนไทย เราพร้อมที่จะมุ่งมั่นพัฒนาในการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ด้วยทีมงานที่แข็งแกร่ง เราพร้อมที่จะก้าวสู่ตลาดการแข่งขันในเวทีการค้าโลก รวมทั้งเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันอุตสาหกรรมยางรถยนต์ของไทย ให้เป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกตลอดไป
และตอนนี้ดีสโตนนี่ถือว่าไปทั่วโลกหรือยังคะ
ตอนนี้เราขายอยู่ 120 ประเทศโดยประมาณนะฮะทั่วโลกเราส่งออกไปเนี่ยทุกภูมิภาค
120 ประเทศ
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะครับทางด้านยุโรป
อืม
ตะวันออกกลาง
ครับ
เอเชียแล้วก็แอฟริกา
ถ้าดีสโตนแข่งได้กับ Continental
ครับ
ก็ถือว่าดีสโตนไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
ครับผมเราเชื่อมั่นนะฮะเราเชื่อมั่น
นะฮะอันนี้เรียกว่า เพราะว่าสินค้าที่เข้าไปอยู่อเมริกาได้เนี่ยเขาค่อนข้าง
ครับ
QC เขาแน่นมาก
ครับผม
ถ้าเราไม่ได้มาตรฐานจริงเนี่ยเด้งแน่
ครับผม
อยู่ไม่ได้เพราะถือเป็นสัญชาติไทยแล้วก็
ครับ
นำชื่อเสียงกลับประเทศนำเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศอันนี้คือสิ่งที่ประเทศต้องการ
ค่ะ เชื่อว่าในการทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาอุปสรรคคุณเกิดเคยเจอปัญหาหนักๆในช่วงไหนบ้างคะในการบริหารมาตลอดเนี่ยเราแบบมีวิธีแก้ที่ผ่านอุปสรรคนั้นยังไงได้บ้างคะ
อืม
คือ ช่วงที่หนักที่สุดน่าจะเป็นประมาณช่วงที่ผมเรียนจบมาใหม่ๆนั่นก็คือประมาณสักปี1999
อืม
หรือว่าปี 2542 นะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
2542 นี่เพิ่งผ่านต้มยำกุ้งมาใหม่ๆนะฮะผมก็เพิ่งกลับมาจาก
อ่าอ่าอ่า อ่า
อเมริกาไปเรียนต่อมาก็มาเริ่มงานช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ทางบริษัทเราก็เริ่มขยายส่งออกไปเยอะมากขึ้นแต่ว่า
ครับ ครับ
เราช่วงนั้นเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของการผลิตบุคลากร
อืม
ค่ะ
เราผลิตบุคลากรขึ้นมาไม่ทัน
อืม อืม
ทำให้ หลายๆงานเนี่ยมีจุดอ่อนนะฮะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น
อืม อืม เราแก้จุดตรงนั้นไง
ตรงนั้นเนี่ยผมเองก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ บุคลากรที่มีอยู่
อืม
ใช้การที่เรามองแล้วว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องเพิ่ม workload ให้เขา
อืม
เรียกทุกท่านมาประชุมนะฮะแล้ว
อืม
ค่ะ
บอกว่านี่คือปัญหาของเราเรา
อืม
บุคลากรไม่เพียงพอ
อืม
ช่วงนี้พวกเรา
ต้องทุ่มเทมากขึ้น
เสียสละกันได้หน่อยเสียสละกันหน่อยได้ไหมนะฮะที่จะ มุ่งมั่นในการทำเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้มีปัญหา
ทำงานมากขึ้น
อืม
แล้วเราก็จะอยู่ในวังวนตรงนี้
ค่ะ
อืม
นะฮะก็เราก็ทำงานกันตั้งแต่แบบ8 โมงถึงเที่ยงคืน8 โมงถึงเที่ยงคืนเป็นเวลา2 ปีนะฮะผ่านตรงจุดนั้นมาได้บางคนก็คิดว่าก็ทำงาน8
อืมอืม
โมงเลิก5 โมงอาจจะมากทำถึงทุ่ม2 ทุ่มก็โอเคแล้วก็กลับบ้าน
อืม อืม ครับ
แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาใน 4-5 ปีในการที่จะกว่าจะ break even หรือว่ากว่าจะแก้ปัญหาได้แต่ในขณะที่เราทุ่มเทกันมากๆทำกันตั้งแต่8
ครับ
โมงถึงเที่ยงคืน8 โมงถึงเที่ยงคืน เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ภายใน2 ปี
ครับ
ทำไงเขาเชื่อว่าจะมีวันนี้อย่างที่เขาเป็นอยู่
ครับ
อืม
ผมว่า คุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของการเป็นผู้นำ
อืม
ค่ะ
คือการที่เราสามารถที่จะถ่ายทอด
อืม
สิ่งต่างๆให้เขาเข้าใจได้
อืม
ด้วยภาษาง่ายๆ
อืม
คือเราต้องมองก่อนว่าเรากำลังพูดกับใคร
อืม
เขามีความสามารถในการรับรู้แบบไหนอย่างไรบ้าง
อืม
ถ้าเราคุยกับคนที่อยู่ในระดับนี้แล้วเราใช้ คำพูดหรือว่าใช้ศัพท์ที่เขาเข้าใจได้ยากเขาก็จะเข้าใจได้ยากดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม อืม
ความเรียบง่ายหรือความที่ทำเข้าใจได้ง่ายคือสิ่งที่ง่ายที่สุดดังนั้นผมก็จะพยายาม
อืม
สื่อสารนะฮะด้วยความเรียบง่ายที่สุด
อืม
และที่สำคัญก็คือเราต้องเข้าใจเขา เราต้องเข้าใจเขาอ่านเขาให้รู้ว่าเขาเนี่ย
อืม อืม
มีความต้องการอย่างไรยังไงบ้างถ้าเราอยากจะขอ
อืม
ความร่วมมือจากเขา
ค่ะ
เราก็ต้องให้เขาก่อน
อืม
เราให้เขาก่อนนะฮะพอเราให้เขาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถขอได้แต่ถ้าเกิดเราขอเขามาแล้วเราไม่ให้
อืม อืม
มันเป็นไปได้ยากไม่มีใครที่จะทำแบบนั้นได้ดังนั้นเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ในการที่เราจะให้เขา
อืม ครับ
ถามเขาว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างเรื่องงานเรื่องส่วนตัวให้ข้อคิดให้อะไรต่างๆแล้ววันที่เราสามารถที่จะต้องการความร่วมมือจากเขาเราสามารถขอเขาได้
ครับ
อื
อืม
ม
ปรัชญาในการดำเนินธุรกิจของกลุ่มบริษัทดีสโตน ซื่อสัตย์ต่อคำพูด มีความจริงใจ สร้างความน่าเชื่อถือ รักษาความสามารถในการแข่งขัน ศึกษาพัฒนารอบด้านอย่างต่อเนื่อง สร้างทีมงานที่แข็งแกร่งและมีคุณภาพ เพื่อมุ่งสู่การเป็นบริษัทที่มีการบริหารงานในระดับสากล สร้างคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐาน จนเป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งในและต่างประเทศ สนับสนุนวัตถุดิบธรรมชาติจากท้องถิ่น เพื่อนำมาผลิตเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ด้วยฝีมือแรงงานภายในประเทศที่มีประสิทธิภาพ
เวลาเขาเปรียบเทียบ checklist คุณสมบัติที่ดีของยางเนี่ย เราดูที่ตรงไหนไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของยางความคงทนการรีดน้ำการเกาะถนนอะไรต่างๆนี่มันเป็นคุณสมบัติอะไรที่พื้นฐานที่เราต้องมีวะฮะ
ครับผมอันดับแรกของการทดสอบเราก็จะทดสอบเรื่องของความคงทนก่อน
อ่า
ความคงทนในเรื่องของการรับน้ำหนักว่าสามารถรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนก็เปรียบเทียบเลยฮะเรานำยางเข้าไปขึ้นเครื่องทดสอบแล้วก็
อ่า อ่า อืม
วิ่งด้วยน้ำหนักเท่านี้นะฮะแล้วก็เพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆดูว่ามันสามารถทนได้เท่าไหร่ก็เปรียบเทียบกันได้ทุกแบรนด์ทุกสินค้าเลยนะฮะ
อืม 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 อืม
อันดับที่2ก็คือวัดที่ความเร็วถ้าความเร็วเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสามารถทนได้เท่าไหร่ก็สามารถทดสอบเปรียบเทียบกันได้เรื่อยๆวัดที่ความแข็งโครงสร้างของยางที่แข็งแรงก็คือใช้แรงกดลงไปในโครงสร้างจนกว่ามันจะระเบิด
อืม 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 อ
ดูว่าใช้แรงเท่าไหร่
ืม
นะฮะซึ่งนี่เป็นมาตรฐานที่เป็น
ต้องทดสอบ
การทดสอบได้หลังจากนั้นก็จะเป็นการทดสอบโดยการใช้
อืม
feeling คือการขับขี่จริง
อ่า อืม
ว่าเราเนี่ยมีความชอบไหม
อืม
ว่ามันมีความนุ่มนวลเป็นอย่างไรบ้างเพราะนุ่มนวลเนี่ยเป็นเรื่องของความรู้สึก
อืม อ่า
แล้วก็เรื่องของ
แล้วมาสัมผัสได้เลยเรื่องนูนด้วยนะ
สัมผัสได้แล้วก็เรื่องของการขับขี่ว่าขับขี่ดีไหมยังไงบ้างซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้อง
อืม อืม
ใช้คำว่า advance ไปอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องมีบุคลากรทดสอบ
อืม
ต้องมีเป้าหมายชัดเจนว่าเราทำมาเพื่อยานพาหนะ
อืม
ยี่ห้อแบบไหนลักษณะแบบไหนอย่างไรบ้างนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีการทดสอบทางด้านเสียงว่าเสียงดังไหม
อืม อืม
การรีดน้ำบนถนนเปียกเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็การยึดเกาะบนถนนแห้งกับบนถนนเปียกเป็นยังไงบ้าง
อืม นี่เป็นขั้นตอน QC ที่ต้องดีสโตนต้องทำหมดเลย
ต้องทำหมดเลย
เพื่อสร้างความเชื่อมั่น
คือตั้งแต่เราออกแบบสินค้าเนี่ยเราต้องมี checklist เลยว่าเรามี requirement หรือเรามีสิ่งที่เราต้องการอะไรบ้าง
อืม ครับ
นะฮะเราก็ต้องพยายามทำให้ผ่านทั้งหมด
อืม
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณคุณเกริกอย่างมากเลยฮะซึ่งบอกว่าได้รับความรู้เรื่องยางดีสโตนแล้วก็เรียกว่าต้องบอกว่าแบรนด์สัญชาติไทยที่ไม่ธรรมดาแล้วก็มั่นใจได้ที่จะใช้ต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะคุณเกิด สำหรับอาทิตย์หน้านะคะจะเป็น CEO ท่านไหนนะคะห้ามพลาดค่ะวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่กับรายการ CEO ซี้ปึ๊กค่ะวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เซียวซีเปิดครับ สวัสดีครั บ สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
การที่เราจะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้ จำเป็นจะต้อง กำหนด เป้าหมายและทิศทางให้ชัดเจนก่อนผู้บริหารที่ดีจำเป็นจะต้องสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ขับเคลื่อนบุคลากร ให้ดำเนินไปตามทิศทางที่บริษัทกำหนด ผู้บริหารเองก็จำเป็นจะต้องเป็น role model หรือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีขององค์กรด้วยนะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ก็คงจะต้องได้รับการสนับสนุนจากลูกคู่ค้า ลูกค้าซัพพลายเออร์หรือว่าธนาคารต่างๆนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเองก็จะต้องปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความ จริงใจมีความซื่อสัตย์ก็จะทำให้ องค์กรของเราก็เป็นองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆฝ่ายขอบคุณครับถามเขาว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างเรื่องงานเรื่องส่วนตัวให้ข้อคิดให้อะไรต่างๆแล้ววันที่เราสามารถที่จะต้องการความร่วมมือจากเขาเราสามารถขอเขาได้
ครับ
อื
อืมตรงนี้เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญนะ
ม
ครับผม
ค่ะ
เรียกว่าต้องเข้าใจ
ใจเข้าใจเรา
กฎหลักธรรมชาติเลยนะของมนุษย์เลยนะ
ง่ายๆฮะครับผม
ใช่
แล้วก็เรียนรู้ที่เป็นผู้ให้ก่อน
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก่อนที่เราจะขออะไรจากเขา
ครับผม
แล้วก็ เรียกว่าสร้างให้เขาเห็นว่าอนาคตจะมีอย่างวันนี้
ถูกต้อง
โอ้โหนี่เป็นเรื่องที่ ยากนะแต่ถ้าทำได้แล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับ